สูตรนี้คืออีกหนึ่งตำราจบกระดานหมากรุกไทยที่เรียกว่า สูตรม้า 1 ตัว บวกเบี้ยหงาย 1 ตัว ต้อนขุนฝ่ายตรงข้าม ไบเซนพลัส หลักการของสูตร เบี้ยหงายทำหน้าที่ปิดทางแนวตรง คล้ายกำแพง ม้าทำหน้าที่บังคับให้ขุนอีกฝ่ายถูกไล่ไปทางที่เราต้องการ ขุนของเราคอยเสริมด้านหลังไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามหนีไบเซนพลัส วิธีเดินต้อน 1. วางตำแหน่งกำลัง ขุนของเราให้อยู่กลางหรือใกล้ๆฝ่ายตรงข้าม โคนปิดทางฝั่งหนึ่ง ม้าเตรียมกดให้ขุนศัตรูถอย 2. ใช้ม้าบังคับ เดินม้าเป็นจังหวะบังคับ เดินงัดเข้าใกล้ทีละก้าว บีบให้ขุนคู่ต่อสู้ไปทางกำแพงที่โคนคุม 3. เบี้ยหงายปิดมุม เมื่อขุนศัตรูถูกต้อนมาชิดขอบกระดาน เบี้ยหงายจะทำหน้าที่ปิดทางหนี เหลือเพียงมุมที่หนีไม่ได้ 4. ขุนเราเข้าใกล้เพื่อช่วยปิดด้านสุดท้าย จังหวะนี้จะเกิดการจนหรือเช็คเมทไบเซนพลัสเคล็ดลับ ม้า บวกเบี้ยหงายต้องประสานกัน เหมือนคีมตัด เบี้ยหงายอย่าปล่อยให้หลุดเพราะถ้าหลุด ขุนฝ่ายตรงข้ามจะหนีได้ ม้าต้องกดให้ถอย ไม่ใช่ไล่แบบตรงไบเซนพลัส สูตรนี้ถือว่าเป็นสูตรต้อนแบบกลางๆ ยากกว่าสูตรไล่เบี้ย แต่ไม่ซับซ้อนเท่าสูตรเรือ บวกม้า ถ้าเดินถูกจังหวะ ม้า1บวกเบี้ยหงาย1บวกขุนเรา สามารถต้อนขุนคู่ต่อสู้จนมุมได้แน่นอน Check mark.